PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยลงลึกกันเรื่องเทคโนโลยี CRISPR นะครับ โดยอ้างอิงจากเอกสาร CRISPR เทคโนโลยีแก้ไขยีนปฏิวัติ นี่แหละครับ ดูแล้วน่าสนใจมาก เป้าหมายก็คือ มาดูกันว่าแก่นสำคัญของเครื่องมือนี้คืออะไรกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย เอกสารนี้ก็อธิบายว่า CRISPR คืออะไร แต่สำหรับคนที่อาจจะพอรู้มาบ้างแล้ว ช่วยขยายความนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้มันต่างออกไปคืออะไร
ได้ค่ะ คือเอกสารนี้เน้นเลยนะคะว่า CRISPR ไม่ใช่แค่กรรไกรตัด DNA แบบธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเป็นระบบที่แบบว่ายืมมาจากกลไกป้องกันตัวของแบคทีเรียค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือความสามารถในการโปรแกรมได้อย่างแม่นยำว่าจะให้ไปตัดตรงไหนของ DNA โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Guide RNA เป็นตัวนำทางค่ะ ส่วนที่เป็นกรรไกรตัดจริง ๆ ก็คือเอนไซม์ Cas9 หรือตัวอื่น ๆ ที่คล้ายกันค่ะ
เอกสารใช้คำว่าปฏิวัติเลยนะครับ อะไรคือจุดที่ทำให้มันก้าวกระโดดขนาดนั้นล่ะครับ ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีเก่าๆ อย่างพวกZinc Fingers หรือ TALENs ที่เคยได้ยินกัน
จุดเปลี่ยนสำคัญที่เอกสารชี้ให้เห็นชัดๆ เลยก็คือเรื่องความง่ายกับความเร็วเนี่ยแหละค่ะ เทคโนโลยีเก่าๆ เนี่ยต้องใช้เวลาแล้วก็ความเชี่ยวชาญสูงมากในการออกแบบโปรตีนให้ไปจับกับ DNA เป้าหมาย แต่ CRISPR เนี่ยนะคะแค่เปลี่ยนลำดับเบสสั้นๆ บนไกด์ RNA
ครับ
ก็เปลี่ยนเป้าหมายได้ละค่ะ เอกสารเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเปลี่ยนจากการสร้างกุญแจใหม่ทั้งดอก มาเป็นการแค่เปลี่ยนรหัสบนกุญแจดิจิตอลอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันลดเวลาจากเป็นเดือนๆ เหลือแค่ไม่กี่วันในบางกรณีเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ห้องแลบทั่วไปเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
โห น่าสนใจตรงความง่ายนี่เองนะครับ ที่ทำให้มันแพร่หลายเร็วมาก แล้วในแง่กลไกการทำงานล่ะครับ พอไกด์ RNA พา Cas9 ไปเจอเป้าหมายแล้วตัดเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เอกสารมีรายละเอียดตรงนี้ไหม
มีค่ะ คือหลังจากตัดแล้วเซลล์ก็จะพยายามซ่อมแซม DNA ที่ขาดไปนะคะ เอกสารอธิบายว่ามีกลไกหลักๆ 2 แบบที่เซลล์ใช้ 1 คือการซ่อมแบบต่อปลายสาย DNA เข้าด้วยกันง่าย ๆ ที่เรียกว่า NSJ นะคะ ซึ่งแบบนี้มักจะผิดพลาดนิดหน่อยทำให้เกิดการกลายพันธุ์เล็กๆ น้อยตรงที่ตัด ซึ่งผลก็คือมักจะทำให้ยีนนั้นๆ หยุดทำงานไปเลย อันนี้เป็นวิธีที่นิยมใช้ในการปิดยีนที่ไม่ต้องการค่ะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนกับว่าทำให้ยีนนั้นใช้การไม่ได้ไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเรียกว่า HDR หรือ Homology Directed Repair ถ้าเราใส่ แม่แบบ DNA DNA template ที่เราออกแบบไว้เข้าไปด้วยนะคะ เซลล์ก็จะใช้แม่แบบนั้นในการซ่อมแซมค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เราสามารถเขียนข้อมูลพันธุกรรมใหม่ลงไปแทนที่ของเดิมได้ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขยีนที่ผิดปกติ หรือแม้กระทั่งการเพิ่มยีนใหม่เข้าไปเลย ความแม่นยำของ HDR นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ CRISPR มีศักยภาพสูงมากในการรักษาโรคทางพันธุกรรมอย่างที่เอกสารบอกไว้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งการปิดยีนเดิม แล้วก็การเขียนทับหรือแทรกข้อมูลใหม่เข้าไปได้ด้วย ทีนี้เอกสารได้ยกตัวอย่างการนำไปใช้ที่เห็นภาพชัดๆ บ้างไหมครับ นอกจากเรื่องการรักษาโรค
มีแน่นอนค่ะ เอกสารพูดถึงการประยุกต์ใช้ในวงการเกษตรค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นการสร้างพืชที่ทนทานต่อโรค แมลง หรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป ยกตัวอย่างก็การพัฒนาข้าวทนแล้ง หรือมะเขือเทศที่สุกช้าลง เพื่อให้ขนส่งได้ดีขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ CRISPR ในการศึกษาหน้าที่ของยีนต่างๆ ในสิ่งมีชีวิตโมเดลด้วย ซึ่งอันเนี้ยช่วยเร่งความเร็วในการค้นคว้าทางชีววิทยาพื้นฐานได้แบบมหาศาลเลยค่ะ
โอ้โห การเร่งความเร็วในการค้นคว้านี่ก็น่าจะเป็นผลกระทบที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เหมือนเราได้เครื่องมือที่ทำให้ทดลองแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วขึ้นแบบหลายเท่าตัวเลย พอพูดถึงศักยภาพที่มันหลากหลายขนาดนี้แล้ว เอกสารได้ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายหรือว่าข้อจำกัดอะไรบ้างไหมครับ นอกจากเรื่องทางเทคนิค
เอกสารกล่าวถึงประเด็นเรื่อง off target effects ค่ะ หรือก็คือการที่ CRISPR อาจจะเผลอไปตัด DNA ในตำแหน่งที่เราไม่ได้ต้องการบ้าง ถึงแม้ว่าจะพยายามออกแบบไกด์ RNA ให้มันจำเพาะเจาะจงที่สุดแล้วก็ตามนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นความกังวลหลักเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำไปใช้กับมนุษย์ นอกจากนี้ความง่ายในการใช้งานของมันเองเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เกิดคำถามถึงการเข้าถึง แล้วก็การกำกับดูแลเทคโนโลยีนี้ในระดับโลกด้วยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งเรื่องความแม่นยำแล้วก็ความกังวลเรื่องผลกระทบที่ไม่คาดคิด โดยสรุปแล้วเอกสาร CRISPR เทคโนโลยีแก้ไขยีนปฏิวัติ ก็ฉายภาพให้เราเห็นว่า นี่คือเครื่องมือที่ส่งพลังจริง ๆ นะครับ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าการวิจัยทางชีววิทยา และก็การแพทย์ไปเลย ด้วยความง่าย ความเร็ว แล้วก็ความสามารถในการแก้ไข DNA ที่แม่นยำขึ้นกว่าเดิมมาก
ใช่เลยค่ะ มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะมากจริง ๆ ตั้งแต่การรักษาโรคที่เคยคิดว่าอาจจะหมดหวังแล้วไปจนถึงการปรับปรุงพันธุ์พืช เพื่อความมั่นคงทางอาหารเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันความท้าทายทั้งทางเทคนิค แล้วก็ความปลอดภัยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนา แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปอย่างรอบคอบค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกเอกสารนี้ ก็ไม่ใช่แค่ความเข้าใจว่า CRISPR ทำงานยังไง หรือมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ แต่ยังรวมถึงภาพรวมของภูมิทัศน์ที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปเพราะเทคโนโลยีนี้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ และคำถามที่เอกสารอาจจะทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องจริยธรรมว่าเราควรทำอะไรนะคะ แต่เป็นคำถามเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยว่า แล้วขีดจำกัดต่อไปของเทคโนโลยีนี้คืออะไร เราจะเพิ่มความแม่นยำ ลดไอ้เจ้า off target effects เนี่ยได้ยังไงอีก แล้วก็จะมีเทคโนโลยีแก้ไขยีนแบบใหม่ๆ ที่พัฒนาต่อยอดจาก CRISPR เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าในอนาคตอันใกล้นี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจชวนให้ติดตามความก้าวหน้าต่อไปจริง ๆ ครับ